ข้าวสารอยู่เป่าน่ะ
มันจับ เป้านี่
เออเออเออเนี่ยปลากระป๋องอยู่ทางนี้จับเบิ่งดู
เอ อ
นี่เออ
จับกระป๋องนี่
เออปลากระป๋องเนอะนี่เนอะ มีสองแพ็คเนอะ ข้าวปั้นให้กินก็ให้เขากินได้เนอะ ให้อันบอนเจ้าอยู่นี่ให้เจ้าของเฮือนเขากินได้ สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีอีกเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้เฮาจะได้ออกเดินทางมาหาท้าวคำฮักเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้เมื่อหาลาวก็เป็นเวลาดนพอสมควรมื้อนี้เฮาก็เลยว่าจะซื้อข้าวสารแล้วก็ปลากระป๋องเล็กๆน้อยๆไปไว้ให้คำฮักได้กินเนาะพี่น้องเนาะก็คือเคสนี้นี่ เฮาบ่สามารถซื้อเมื่อหลายได้เพราะว่า อ่าลาวหั่นบ่มีเฮือนเนาะพี่น้องเนาะเฮาซื้อเมื่อเฮาก็บ่ฮู้ว่าจะไปป้าบ่อนใดจะให้ผู้ใดเบิ่งแยง อ่าเพราะว่าลาวเบิ่งแยงบ่ได้เนาะตาบอดเนาะพี่น้องเนาะก็คือ อ่าบ่สามารถรักษาเครื่องของตนเองได้หั้นนะถ้าเฮาเอาเมื่อหลายบ่ฮู้ว่าแม่นไผจะลักแม่นหยังจะนี่นี่เฮาบ่ฮู้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลยตัดสินใจอ่า เอาเมื่อเทะเล็กเทะน้อยทยอยส่งให้คำฮักเนาะ ก็ อ่าอยู่ระหว่างกลางของการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะที่เฮาจะออกเดินทางมาหาท้าวคำฮักในมื้อนี้โอเคเนาะพี่น้องเฮาออกเดินทางกันแล้วเนาะ ก็โอเคเนาะเดี๋ยวนี้เฮาก็ได้เดินทางมาฮอดอ่า อ่าบอนที่ว่าคำฮักอยู่เนาะตะกี้เฮาก็ได้ไปซอกหาลาวเนี่ยเพราะว่าลาวก็บ่ได้อยู่เฮือนอ่าซอกไปตามหมู่บ้านก็เห็นเนาะก็เลยบอกมา อ่า ขออนุญาตนะสบายดีพ่อเฒ่า สบายดี สบายดีครับฮัก
ไม่นะ
สวัสดี
<laughs>
นอบจาก
อ่าเนาะ
นอบจากหน้าจำลัด
อ่าขออนุญาตถามพ่อเฒ่าชื่อหยังก็
อืม
ชื่อหยัง
ตาสุก
ชีวิตเท่าเท่าสุกกันเลย
ฮะ
ตาสุก
อ่าชื่อพ่อเฒ่าสุกเนาะ
อืม
ส่วนหลายนี่ท้าวคำฮักนี่มักมาอยู่นี่เนาะ
อืม
อ๋อเพราะว่าเฮามาแต่เทื่อก็หลายๆคนมักซี้มาตั้งให้พ่อเฒ่าว่าเรามักมานอนอยู่
มันนอนนั่น
กองล่างนี่เนาะ
มันก็นอนของล่างวันนี้เดียว
อืม
นอนอยู่บนอู่เนาะเนาะ
ยังยังกินเขามีคนกินยังยังนอนก็มีประโยชน์นอนของล่าง
อ๋อเนาะ
เขาดูเจ้าเฮยยังเขากินดิผมมีคนเรียก คนเรียกเป็นคนลัก
เขาลัก
เออ
โอ้ไปป้าอยู่ใส่คนลัก
เด้อ ลักเปลี่ยนไม่ยากกูผู้
น่ะ อ๋อเขาเขาเขาเอามาให้สุดแล้วนะ
อืม
บ่แม่น พ่อเฒ่าอันเฮือนเฮานี่อยู่นำกันจักคนกับพ่อเฒ่า
สี่คนห้าคน
กูบ่ได้กิน
ห้าคน
อืมห้าคน
เทื่อเทื่อนั่นเขา
เจโอปาร์
มีพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
อืม
แล้วก็มีลูก
คิดจะเศร้าด้วยตอนช่วยแล้วก็บ่ได้กินเลยเขา
มีลูกจักคนก็
ปาร์
มีลูกสามคน
ปาร์
เออสองคนเนาะอ่า
<laughs>
นะ แล้วพ่อเฒ่านะอันลูกจะขอฝากฝังทางพ่อเฒ่าอันหนึ่งกินแล้วก็ปลากระป๋องมันยังนี่เนี่ยลูกก็ซื้อมาสองแพ็คแล้วก็ให้ทางครอบครัวเอากินน้ำเด้ แล้วก็ให้คำฮักกินเด้จะนี่นะแบบว่าก็
อืม
ก็บ่แม่นบ่แม่นแนวนี้แนวนั้นเนาะความจริงก็คือลำบากทางพ่อเฒ่าเนาะเพราะว่าพ่อเฒ่าต้องเป็นผู้หนึ่งเข้าหนึ่งอย่างนะ
อืม อืม
ก็เลยอยากให้พ่อเฒ่าอันสู้ไทเฮือนกินเด้ แล้วก็ให้ทางคำฮักกินเด้เพราะว่าลูกก็บ่สร้างที่ไว้บ่ใดเขาเนาะที่แล้วมาก็ฝากน้ำเขาแล้วเขาก็เป็นภาระเขาเทื่อนึงแล้วนะเราลูกอยากหมุนไปหมุนมาเนาะอยากให้
อืม อืม
แต่ละคนเป็นภาระคือกันหมดนั่นน่ะเนาะอยากให้ขอความช่วยเหลือนำกันเพราะว่าเฮาก็รู้สึกสงสารเฒ่าคำฮักนี่ แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจบุญก็รู้สึกสงสารเพิ่นน่ะนะ เพิ่นก็เลยว่าอยากฝากมา เนาะ
อืม
ก็ขอความช่วยเหลือนำพ่อเฒ่านะ พ่อเฒ่ามันหยังก็พ่อเฒ่าสุกเนาะ อ่า
อืม
นะ อ๋ออันนี้มันเฮือนเฮาเนาะ
อืม
เจ้าเจ้า ก็ อาชีพเฮาเฮ็ดหยังก็พ่อเฒ่า
ให้
เฮ็ดไร่ปีนี้ได้เข้าหลายบ่
เออเออจะลายมุมปากเป่าไปเป่า
ฮะ
มันบ่ไล่
เออเอ็ด
ได้จักเป่า
<laughs>
มันซอกเป่าอัน
ชาวเป่านี่
เออซาวเป่า
อืม
คิดว่าเฮ็ดไร่หมดปีได้เข้า สองสาม เป่าบ่ว่าที่
<laughs>
<laughs> ได้ซาวเป่าเนาะ
อืม
อืม
ปลาหมดแตงเตียเท่าปลาแหล่แรงแตงเอ็ดแตงแม่
เนาะ ลูกเด้ซั่นน่ะ
ยอยัดตะตะลอย
ไปเฝ้าสวนกล้วยเนาะ
อืม
อ๋อ คำหักหนาวบ่คำหัก
เออ
แต่ละมื้อหนาวบ่
เดา
หนาว <laughs> อ๋อเกือบก็บ่มีแล้วเนาะ
อืม
เกือบก็บ่มีแล้วส่งเสียเก่ามาแล้ว บ่มีคนซักแน่เนาะบ่สร้างซักนี่ซักเองอ้อ
<laughs> อืม
ก็บ่ซักก็คือซักก็ซักแล้วก็ไปเฮ็ดมันได้
บ่ไปงมไปแล้วก็ซักตามสัญชาตญาณเฮาเลย
คือตั้งย่อปูปูปาเตือไปเตือเยอะนี่
อืม ก็อาบน้ำอยู่ติ
กัดอืมกัดนี่คือปลอยอ
หนาวแน่เนาะ
มันเจ็บตีนเลยเนี่ยมันมันพัดใบ
หนาวเนี่ยบ่อยากอาบน้ำบ่อยากซักเครื่อง
เออ
มารักษาอนามัยตัวเองเด้อนะครับฮักเด้อ
เออ
อืม
เพิ่นใส่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดตามที่ความสามารถเฮาเฮ็ดได้หั่นแหละเฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาก็อยู่เนาะเพราะว่าตาเฮาบ่บ่เห็นเด้
นางมันอยู่เรือเพื่อแต่ ตลอดรุง
อืม
รุงมา มาเป็นเรือ
ก็คือ เฮามาในชุดนี้มีผู้ใหญ่ใจบุญนั่น อ่าสงสารเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
อืม
ก็เฮาก็เลยซื้อข้าวสารมาให้นี่สิบห้ากิโล สิบห้ากิโลนี่นะข้าวสาร
อืม
แล้วก็ปลากระป๋องสองแพ็ค
อืม
สิบห้ากิโลก็ถืออยู่แสน แสนซาว
เห็นสาว
เนาะ กิโลแปดพัน
อืม
แล้วก็ปลากระป๋องสองแพ็คแพ็คละสี่สิบเป็นแปดสิบพอดีเฮามามื้อนี้หันหมดไปสองแสนกีบ
<laughs>
เฮาซื้อมาให้อันคำฮัก เนาะฉะนั้นลูกจึงอยากขอฝากฝังทางพ่อเฒ่าเฮา เนาะให้ช่วยช่วย ช่วยหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแล้วก็ปั่นเหล้ากินได้ เอาอันเฮานี่แหละเอามาให้นี่นะ
อืม อืม
ปั่นเหล้ากินได้เนอะ ขอได้เนอะ
อืม
ขอความช่วยเหลือนำพ่อเฒ่าได้
อืม
เพราะว่าเฮาก็สงสารนะ น้ำนี่ก็หนาวแล้วเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เฮ้ยเว้ยอืม
หนึ่งเข่าแล้วที่เฮา
อืม
หนึ่งแล้วเนาะ
อืม
<laughs> อืม โอ้เฮือนซานเฮาก็สะอาดสะอ้างนะเนาะ
อืม
อันแม่เฒ่าอยู่บ่
เป็นยอตัด ตลอยซอกเลาะ
ไปส่องหอย
อืม
อ๋อ
อืม
เพราะว่าเฮาก็ฮู้ภาษาเด้บ่ฮู้แด้นะ <laughs> กะเอา
มันมีความจำอยู่ดีกับเป็นลงไปกับได้
ถามพ่อเฒ่าว่าฮู้ภาษาลาวฮู้จังได๋บัดมาเว้าเป็นภาษากะมู่หมด
<laughs>
ลูกก็ได้แปลเอา
อืม แต่เฮ้ย
เฮานั่นนี่พ่อเฒ่าเฮาบ่สร้างซื้อมาหลายย้อนว่าลาวบ่มีบ่อนไว้นี่แหละ
อืม
เฮาก็เลยซื้อมาเทื่อน้อยเทื่อนี้มาป้ากันพ่อเฒ่าเทื่อหน้าก็ไปป้าบ่อนอื่นอีก
อืม
เปลี่ยนกันไปแบบนั้นนะ <laughs> ได้ยินว่าบ่อนตั้งเฮือนของท้าวคำฮักเป็นไผสิให้ตั้งก็มี มีดิ
อืม
มีดินบ่ บ่ได้ยินว่าพี่น้องจะให้ตั้งนะมันมันดินพี่น้องนี่นะ
<laughs> เป็นน้องนิ่นยงกูมันนี่โน่
อืม
นิ่นยงคือ อืม
บ่อันนั้นให้ตั้งบ่ได้อันนั้น
ตั้งตอนนี้ตั้งตอนนกพี่
อืม
<laughs> หรือว่า
ถ้ามีถ้ามีดินเฮาเฮาจะไปเบิ่งมื้อมื้อนั้นตอนวางแล้วอันเฮามามีมีผู้หนึงก็เป็นพี่น้องลาวเนี่ยอยู่เทิงน่ะลาวว่าลาวมีบ่อนจะให้ตั้งน่ะ
อืม
เฮาแต่ว่าเฮายังบ่ได้ไปเบิ่งเทื่อ มื้อหน้าถ้าว่าตั้งได้เฮาจะตั้งให้เพราะเป็นบ่อนโฮมบ่อนนอนบ่อนหยังนี่แหละ
อืม อืม
อืม อ่าโอเคนะว่าซั่นก็ คำฮัก ดีใจบ่คำฮัก
ที่
ดีใจจับเบิ่งดูข้าวสารจับเบิ่งดูเอามือจับเบิ่งดู
นี่มันจับ
ข้าวสารอยู่เป่าน่ะ
เป้านี่
เออเออเนี่ยปลากระป๋องอยู่ทางนี้จับเบิ่งดู
เอ อ
นี่เออ
จับกระป๋องนี่
เออปลากระป๋องเน้อนี่เน้อ มีสองแพ็คเน้อ ข้าวปั้นให้กินก็ให้เขากินได้เน้อ
โดย
ให้อันบอนเจ้าอยู่นี่ให้เจ้าของเฮือนเขากินได้แล้วก็เจ้าก็กินได้ อืมเนาะ ข้าวสารเนี่ยอันนี้นะเฮาใส่เป่ามานี่นะ เนาะเอานะปลากระป๋องเนอะ เฮาเอามาเทื่อเล็กเทื่อน้อยก่อน พอเอามาหลายเจ้าก็บ่มีบ่อนไว้เด้ เอาขอบใจเพิ่นนะ
โอ้
อืม
ขอบใจสบายดีเด้อ
เออ
บ่ใจไหมแต่ง
<laughs> เอาพ่อเฒ่าขอบคุณขอบใจเพิ่นนะ
อืม
ขอบใจเด้อจัง
อืมขอบ
ขอบใจเด้อลองเว้าเบิ่งเนาะ
ขอบใจแล้วนะ
ขอบใจ
เออ เขาบอกว่าขอบใจได้เออตลอด
อืม
อ่าพ่อเฒ่าก็เป็นคนอารมณ์ดีอยู่เนาะอารมณ์
อืม
ก็โอเคว่าซั่นก็เขาจะได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ
อืม
แล้วพบกันใหม่ในอ่าโอกาสหน้าเนาะครับมักเนาะ
อืม
อ่าเอา
มือ
ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับอ่าเฮามาในมื้อนี้ก็คือมามอบเครื่อง อ่ามอบเป็นปลากระป๋องเนาะแล้วก็ข้าวสารจำนวนอยู่สิบห้ากิโลแล้วก็มีปลากระป๋องหั่นสองแพ็คเนาะเฮามาหลายบ่ได้เพราะว่าคือดังเที่ยวฮู้น่ะ ท้าวคำฮักนี่บ่มีเฮือนอยู่เนาะเฮาก็เลยจำเป็นเอามาเทื่อน้อยเอาก็ เอามาหลายก็ย่านเป็นภาระของอ่าไทเฮือนเขานะเกรงใจเขาเนาะเฮาก็เลยว่ามุนเอาเนาะก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็ต้องขอขอบคุณกับใจผู้ใหญ่ใจบุญของเฮาเนาะก็คือทาง เอื้อยวาเนซ่าอยู่ทาง ยู เอส เอ เนาะที่เพิ่นส่งเงินมาไว้นำเฮาอ่าแต่โดนนั่นล่ะแต่เฮาก็ทยอยให้คำฮักเนาะสำหรับเฮามามื้อนี้หั่นเฮาซื้อข้าวแสนซาวเนาะแล้วก็ซื้อปลากระป๋องหั่นแปดสิบพันเฮาบ่มีบิลเนาะมันมันน้อยเนาะเฮาจื้อได้อยู่เนาะเฮาก็เลยอ่าสรุปคร่าวๆให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะก็คือเมื่อไปอยู่ สองแสนกีบเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้เอื้อยวาเนซ่าจงอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอายุมั่นขวัญยืนคอยร่ำคอยรวยสาธุ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอ่าก็ต้องขอขอบคุณกับใจทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวลีแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ